สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ ก็มีคำถามนะครับจาก FC ถามว่าการเสริมรากทุเรียนนะครับ แบบไหนทำง่ายกว่า แล้วก็ติดดีไหม หรือว่าแบบไหนทั้งง่ายทั้งติดดีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ นี่เป็นแปลงทุเรียนระยะชิดนะครับ แปลงทุเรียนระยะชิดคนเกษตรจชตก็เสริมรากด้วยเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นระยะชิดเราก็เสริมนะครับ โดยการนำต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ มาปลูกไว้นะครับ ตรงโคนต้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราค่อยมาเสริม โอเคครับ คลิปนี้ไปหาคำตอบกันนะครับ วิธีการเสริมราก แบบไหนติดดี ติดง่าย ติดเร็วนะครับทำได้ง่ายด้วย ไปชมกันตรงต้นที่ผมได้ทำการเสริมรากไว้นะครับ นี่นะครับมาดูครับต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นการเสริมรากแบบประณีตนะครับ ขั้นตอนก็ยากนะครับ ก็คือยากหน่อยว่างั้นนะแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนที่ทำง่าย แล้วก็ทำเร็วติดง่ายนะครับ ตัวนี้ทำยากหน่อยนะครับ นี่เป็นการนำทุเรียนพื้นเมืองมาปลูกไว้นะครับ แล้วก็เพิ่งมาเสริม ตอนที่ต้นเขาโตนะครับ ก็การเสริมก็เลือกตามความสูงได้เลย ว่าต้นพื้นเมืองที่เรานำมาปลูกนะครับ สูงแค่ไหนนะครับ เราก็มาทาบนี่นะครับ นี่ต้นแรก อันนี้ต้นที่สองนะครับ มาเสริมแบบนี้ยากหน่อยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ยากหน่อย แบบนี้เป็นการเปิดเปลือกต้นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ ต้นทุเรียนพันธุ์ดีนี่ครับเปิดเปลือก แล้วก็ต้นพื้นเมืองก็ปาดเป็นรูปลิ่มนะครับ ซึ่งทำยากหน่อยเพราะว่าต้นมันใหญ่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ซึ่งผมก็เคยทำคลิปแล้วนะครับ ใครสนใจวิธีการเสริมแบบประณีตเดี๋ยวก็สามารถที่จะรับชมนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่สามเหลี่ยมมุมขวามือนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นการเสริมแบบประณีตนะครับ ขั้นตอนนี้ทำยากแต่ทำแล้วก็เสร็จแล้วเสร็จเลยนะครับ รอ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ค่อยมาแกะนะครับ แค่นั้นก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ ทำ2วิธีนะครับ ทั้งแบบทาบและแบบประณีตนะครับ มาดูต้น ตัวนี้นะครับที่ทาบสูงนี่นะครับ เป็นการ ทาบแบบ เป็นการเสริมรากแบบทาบนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็เป็นการเสริมรากแบบประณีตนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้ผมทาบไปได้2 เดือนแล้วนะครับ รออีก1 เดือน ก็จะมาทำการเปิดแผลนะครับ นี่มาดูแผลนี้นะครับ แบบทาบนะครับ นี่ ก็ ทำการอันนี้ยอดมันสูงนะครับ ยอดมันสูงกว่ามากเลยนะครับ สูงกว่าต้นนี้อีกในวันที่มาทาบนะครับ ผมก็เลยตัดนะครับ ตัด แล้วก็ เอา กิ่งข้างซึ่งการปาดจะง่ายนะครับ ผมก็ปาด ด้านในนะครับ ส่วน แผลนี้นะครับ ก็แค่ลอกเปลือกนะครับเปิดเปลือก ให้ทำขนาดเท่ากับ แผลที่เราปาดนะครับ เสร็จแล้วก็ทาบ เฉยๆนะครับ แล้วก็พัน พอได้2 เดือนก็มาตัดยอด ทิ้งไปเลย นะครับ นี่ได้2 เดือนแล้วนะครับ ผมก็ตัดยอดทิ้งไป นี่ท่านเห็นว่านี่นะครับ เป็นการทาบ ไอ้ต้นแบบนี้ติด 100% นะครับ แผลไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยนะครับ นี่ พอได้2 เดือนก็ตัด เดี๋ยวรออีก3 เดือนนะครับ รออีก1 เดือน ก็มากรีดพลาสติกออกนะครับ กรีดตรงนี้ปื๊ด แกะออกได้เลยนะครับ แกะออกได้เลย แต่ตรงนี้ห้ามแกะนะครับ ตรงนี้ ห้ามแกะ เราแกะตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วเราก็ต้องหาตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือเชือกเนี่ยครับ มาผูกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มาผูกตรงนี้อีกทีหนึ่ง กันนะครับ กันลมโยกมันจะหลุดได้นะครับ ท่านดูนะครับ มันติดง่ายนะครับนี่ ติดง่ายแล้วก็ติดสนิทเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ นำมาฝาก ท่านผู้ชม ที่สนใจเรื่องราวของการเสริมรากนะครับ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ผมก็เสริมแบบประณีตนะครับ นี่ หมายถึงต้นพื้นเมืองนะครับ ต้นเดียวกันทำ2วิธี นี่นะครับ ต้นนี้ก็รอ3 เดือนนะครับ รอ3 เดือน ท่านเห็นว่าเป็นการ ทำเป็นปากฉลามแล้วเสียบเข้าไป ใต้เปลือกนี้นะครับ เราก็ทำการ เปิดเปลือก แล้วก็เหลือไว้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ทำต้นนี้เป็นปากฉลามแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะดูลิงก์ที่ผมวางไว้ด้านล่างนะครับ ในช่วงที่ทำนะครับ ก็มีหลายหลายคลิปด้วยกันนะครับ หลายลิงก์ด้วยกัน ก็ลองเปิดดูนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลกันได้นะครับ เรียนรู้กันไปนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้เรื่องราวของการเสริมรากนะครับ ที่แน่ๆก็คือหาอาหารนะครับ กันลมกันโยกในอนาคตนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ มาแล้วก็มาทำคลิปนะครับ วันนี้มาตัดหญ้าหน่อยนึงนะครับทำวันละหน่อยครับช่วงเช้าๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับหากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ